สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง ในหัวข้อเรื่อง คาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ภาวนาสั้นๆ จะเป็นผู้ร่ำรวย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ คาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก ภาวนาสั้นๆ จะเป็นผู้ร่ำรวย นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะภะกะสะ นะมะอะอุ นิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ นะโมพุทธายะ ซึ่งเป็นพระนามย่อของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ในภัทรกัปนี้ และตรงกับคาถาเปิดจิตรับแสงทิพย์ของแสงทิพย์อริยธรรมด้วย นะ คือพระพุทธเจ้ากะกุสันโธ ผ่านมาแล้วเก้าล้านล้านล้านปี โม คือพระพุทธเจ้าโกนาคม ผ่านมาแล้วหกล้านล้านล้านปี พุทธ คือพระพุทธเจ้ากัสสโป ผ่านมาแล้วสามล้านล้านล้านปี ทา คือพระพุทธเจ้าสมณโคดม ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปี ยะ คือพระศรีอริยเมตไตรโย รออีกสามล้านล้านล้านปี อุบัติมาในโลกมนุษย์ ตามพุทธพยากรณ์ นะมะพัทธะ รองประธานพระคาถา เป็นพระคาถา ดิน น้ำ ไฟ ลม คือธาตุทั้งสี่ ซึ่งมาพ้องกับ นะมะพัทธะ คาถาเปิดตาทิพย์ตาปัญญา เพื่อรับอัญเชิญพระเจ็ดพระองค์เข้าตัวของแสงทิพย์อารยธรรมด้วย นะ คือธาตุน้ำ เป็นเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ ควรท่องจำไว้ทุกคน มะ คือธาตุดิน ช่วยให้อยู่ยงคงกระพันชาตรี พะ คือธาตุไฟ ช่วยป้องกัน ภูต ผี ปีศาจ ทะ คือธาตุลม เป็นกำบังแคล้วคลาด ศัตรูมองไม่เห็น จะพะกะสะ เสริมพลังธาตุทั้งสี่ จะเสริมพลังธาตุน้ำ ทำให้อบอุ่น เย็นสบาย คอยช่วยเหลือผู้อื่น พะเสริมพลังธาตุดิน ทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่อ่อนแอ มีฤทธิเดชมาเดชะ กะเสริมพลังธาตุไฟ ช่วยทำลายล้าง สิ่งอาถรรพ์ และโรคภัยไข้เจ็บ สะ เสริมพลังธาตุลม เมื่อไฟจะดับ ลมก็พัด สิ่งร้ายกลายเป็นดี จนกลับมาร่ำรวยได้ นะมะอะอุ ธาตุแก้วครอบจักรวาล นะ สร้างเสริมหนุนธาตุน้ำ คือแก้วมณีโชติรส แก้วสารพัดนึก มีกายสิทธิ์ ถ้าพญามารได้ไว้ พุทธศาสนาจะไม่มี มะ สร้างเสริมหนุนธาตุดิน คือแก้วไพฑูรย์ ช่วยหนุนความคิด พูด เช่น พระเครื่องรางของขลัง อะ สร้างเสริมหนุนธาตุไฟ แก้ววิเชียร เพชร ทำให้จิตใจหนักแน่น มั่นคง ป้องกันภัยทั้งปวง อุ สร้างเสริมหนุนธาตุลม คือแก้วปัทมราช มหาราชา คือแก้วปัทมราช โชคลาภ วาสนา ค้าขาย หน้าที่การงาน อานิสงส์ของน้ำ ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข ชื่นอกชื่นใจ ไฟ ทำให้สว่างไสว โชติช่วง ชัชวาล สามพระคาถาสำคัญ นำมาใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ เป็นคาถาเปิดจิต รับแสงทิพย์ แสงอารยธรรม จากพระบรมธรรม บิดา พระวิสุทธิ พุทธรังสี ประธานในดินแดนทิพย์ นิพพาน แสงสีขาวใส ประกายเพชร ฉับพลันรังสี รัศมีหกประการ ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พลังพระ พลังบุญ พลังเมตตา ของพระมหาโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย มีรัศมีจิต แสงกายทิพย์ ตั้งแต่หกสีลงมา พระคาถา นะโมพุทธายะ ใช้ได้ทุกด้าน ครอบจักรวาล ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ใช้เป็นคำภาวนาก็ได้ ดีทั้งนั้น เวลาจะมีอุบัติเหตุ เพศภัยกระทันหัน ใช้พระคาถานี้สวดว่า นะโมพุทธายะ พลังพระช่วยลูกด้วย สอง นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ ใช้รับพระเจ็ดพระองค์ หรือปิดทองอัญเชิญพระเจ็ดพระองค์เข้าไว้ในจิต และใช้เป็นคำบริกรรมภาวนาหลักประจำวันในเวลาต่างๆด้วย นะมะพะทะ เป็นบทไหว้ครู เป็นอิทธิฤทธิ์ คาถาตาทิพย์ และเป็นมโนมยิทธิด้วย นะโมพุทธายะ เป็นบุญญฤทธิ์ของพระเบื้องบน สาม คาถาเงินล้าน หรือพระคาถาแผ่เมตตาอริยทรัพย์ทั่วไตรภพ ใช้ในการแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญกุศลของเราที่ได้บำเพ็ญมาทั้งหมด จากอดีตทุกภพทุกชาติถึงปัจจุบัน ฝากไปกับแสงทิพย์ไปให้ตนเอง พ่อแม่ บรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ สรรพวิญญาณทั่วทั้งสามโลก ให้ได้รับส่วนบุญกุศล และโมทนาบุญ เขาจะได้รับทันที แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา สัตว์ที่อยู่ในอบายภูมิ คือสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ได้รับลดโทษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที บางส่วนยกสภาวะจิตไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น เช่น เป็นเทวดาได้เลย นาสังสิโม เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ คาถาและความเป็นมาของพระคาถา ความหมายของคำว่าคาถาและวิชาอาคม ในความหมายของคนปัจจุบัน ประวัติคาถาและความเป็นมาของพระคาถาต่างๆ การใช้คาถาให้มีความศักดิ์สิทธิ์ คาถาเป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิต เมื่อครั้งสมัยพุทธกาล พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก แต่หลังจากการทำสังคายนา พระพุทธศาสนาครั้งที่สาม ตติสังคายนาแล้ว พระพุทธศาสนาในประเทศอินเดียเริ่มล่วงโรยลง และต่อมาได้ย้ายไปประดิษฐานในลังกา ศาสนาพุทธกับพราหมณ์ในอินเดียสมัยนั้น ได้ผสมผสานกันมาจนเกิดมีลัทธิพุทธตันตรา ลัทธิพุทธศาสนา อันเกี่ยวกับการใช้คาถาอาคมพระคาถาเกิดขึ้นอีกลัทธิหนึ่ง ศาสนาพราหมณ์ในขณะนั้นมีความมั่นคงเลื่อมใสในลัทธิไสยศาสตร์มาก มีการใช้เวทมนต์คาถาเป่าพ่นปลุกเสกและลงเลขยันต์ ประกอบอาถรรพ์ต่างๆ แม้ในทางพระพุทธศาสนาก็ใช่ว่าจะปฏิเสธเสียทีเดียว เพราะพระพุทธศาสนาเองก็ยังมีคุณอัศจรรย์ที่จัดเป็นปาฏิหาริย์ไว้สองอย่าง คือ หนึ่ง อนุสาสนีปาฏิหาริย์ คือคำสอนที่เป็นอัศจรรย์ สอง อิทธิปาฏิหาริย์ คือฤทธิ์ที่เป็นอัศจรรย์ถึงกับพระพุทธเจ้าได้ทรงยกย่องพระโมคคัลลานะเถระไว้เป็นยอดของพระภิกษุที่ทรงอิทธิฤทธิ์ หากแต่พระองค์ไม่ทรงยกย่องอิทธิปาฏิหาริย์เท่ากับอนุสาสนีปาฏิหาริย์ การใช้เวทมนต์คาถานั้นผลสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ดวงจิตสำรวมเป็นสมาธิ และสมาธินี้ท่านจัดบนฐานแห่งวิปัสสนาญาณ ถึงแม้หากว่าปุถุชนเราจะบรรลุได้อย่างสูงไม่เกินญาณสมาบัติก็ตามกระนั้น ก็สามารถที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ตามภูมิของตน เช่นพระเทวทัต หนแรกที่เธอได้รูปญาณ เธอก็ยังสามารถบิดเบือน แปลงกาย กระทำอวด ให้อชาตศัตรูกุมารหลงไหลเลื่อมใสได้ ส่วนอารมณ์ของรูปญาณนั้น ท่านใช้กสิณบ้าง ใช้คาถาบริกรรมบ้าง สุดแต่นิสัยของผู้บำเพ็ญปฏิบัติ โดยเฉพาะที่ใช้คาถาบริกรรมนั้น ผู้บริกรรมจะรู้ถึงเนื้อความของคาถาที่บริกรรมนั้นหรือไม่ก็ตาม นั่นมิใช่สิ่งที่เป็นปัญหาที่สำคัญ เพราะความมุ่งหมายต้องการแต่จะให้สมาธิเท่านั้น เพื่อผลในทางอิทธิปาฏิหาริย์ที่ตนมุ่งหวังปรารถนา พระคาถาและการทำสมาธิแบบนี้ได้เจริญแพร่หลายมากขึ้น ได้เกิดมีคณาจารย์มุ่งสั่งสอนเวทมนต์กัน และได้ดัดแปลงแก้ไขวิธีทางไสยศาสตร์ของพราหมณ์มาใช้ โดยคัดตัดตอนเอาเนื้อมนต์ของพราหมณ์นั้นออกเสีย บรรจุพระพุทธมนต์แทรกเข้าไปแทน เพราะมาคิดกันว่ามนต์พราหมณ์ยังเรืองอานุภาพถึงอย่างนี้ ถ้าหากว่าเป็นพุทธมนต์คงจะยิ่งกว่าเป็นแน่ ฉะนั้นในการใช้เวทมนต์คาถาที่พวกเราพุทธศาสนิกชนปฏิบัติกันทุกวันนี้ จึงล้วนแล้วแต่เป็นพระพุทธมนต์ที่ท่านโบราณอาจารย์ดัดแปลง แก้ไข เลียนแบบอย่าง วิธีทางลัทธิไสยศาสตร์เดิมมาเท่านั้น หาใช่เป็นลัทธิไสยศาสตร์ของพราหมณ์ ดังที่บางท่านเข้าใจไม่ การรวบรวมคัมภีร์พระเวทพระคาถาอย่างจริงจังเกิดขึ้นในสมัยเจ้าพระคุณพระมงคลราชมุนีสนวัดสุทัศน์ แต่เมื่อครั้งยังดำรงสมณศักดิ์เป็นพระศรีสัจยานมุนีอยู่นั้น พระคุณท่านผู้สนใจในไสยศาสตร์ประเภทนี้อยู่มาก จึงได้พยายามรวบรวมขึ้นไว้จากสัพพะตำราต่างๆ ส่วนมากเป็นของสมเด็จพระสังฆราชแพร ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาจารย์ของท่าน อันได้รับสืบต่อมาจากสมเด็จพระวันรัตแดง ท่านได้ตั้งปณิธานที่จะให้วิชาเหล่านี้ได้เผยแพร่ออกไป เพราะเกรงว่าจะสาบสูญเสียหมด ในการรวบรวมคัมภีร์พระเวทพระคาถาต่างๆเหล่านี้ ข้อความบางแห่งพอจะมีต้นฉบับสอบทาน ก็ได้จัดการสอบทานแก้ไขให้ถูกต้อง ตามต้นฉบับเดิม ซึ่งได้คัดลอกสืบต่อกันมา แต่ก็ยังมีอักขระพระคาถาเนื้อมนต์นั้น บางทีก็มีความคลาดเคลื่อนไปบ้าง สำหรับบทที่หาต้นฉบับสอบทานไม่ได้ ก็คงไว้ตามรูปเดิม ซึ่งถ้าหากได้ผ่านสายตาท่านผู้รู้ทั้งหลาย ก็ได้โปรดกรุณาแก้ไขต่อเติมเสียให้ครบถ้วน เพื่อจะได้เป็นตำราที่ถูกต้องบริบูรณ์ ดุจต้นฉบับของเดิมเพื่อเป็นการเทิดทูนวิทยาการอันประเสริฐ รวมทั้งได้ดำรงคงอยู่เป็นแนวศึกษาของชนชั้นหลังสืบต่อไป ความหมายของคำว่าคาถา พระคาถา และวิชาอาคมในความหมายของคนปัจจุบัน การใช้คาถาให้มีความศักดิ์สิทธิ์ คาถาเป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิต ในนี้จะมีบทคาถาต่างๆ ทั้งคาถาชินบัญชร คาถาทางเมตตามหานิยม คาถาทางคงกระพันชาตรี คาถาแคล้วคลาด คาถาแผ่ส่วนกุศล คาถาเมตตา คาถากันของไม่ดี หัวใจพระคาถาต่างๆ คาถาบูชาเทพเจ้า คาถาบูชาพระพุทธรูปต่างๆ ซึ่งคาถาต่างๆ เป็นที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ สมัยก่อน คนจะใช้คาถาต่างๆ ได้สัมฤทธิ์ผลกันมาก เนื่องจากมีความเชื่อ ความศรัทธา และสัจจะเป็นสำคัญ ส่วนการท่องหรือตัวอักษรอักขระ การออกเสียงต่างๆ อาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้าง ส่วนสำคัญอยู่ที่ความมั่นใจและความตั้งมั่นมากกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆ แค่บทสวดมนต์ต่างๆ การออกเสียงในส่วนของภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ก็ต่างกันแล้ว แต่ทำไมถึงมีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันล่ะ ก็เพราะความตั้งมั่น ไม่สงสัยในครูบาอาจารย์ที่อบรมสั่งสอนมา เวทมนต์คาถาใดๆก็ตาม ถ้าหากว่าเราจะต้องท่องจำให้ได้ ก็จะต้องทำใจให้บริสุทธิ์ อาบน้ำ ชำระล้างสิ่งโสโครกให้สะอาดเสียก่อน แล้วก็นำดอกไม้ ธูปเทียนบูชาพระ แล้วก็ระลึกเป็นการขอพรบารมี ให้ท่องจำได้ง่าย จำได้แม่น แล้วก็กราบตำรานั้น สามครั้ง ต่อจากนั้นก็เปิดขึ้นมาท่องจำ หนังสือนั้นอย่าเหยียบอย่าข้าม อย่านั่งทับหรือนอนทับ ขณะท่อง อย่านอนหลับให้หนังสือทับคาอก จะทำให้ปัญญาเสื่อม เมื่อจะท่องหรือจะใช้พระคาถาใดๆ ทุกๆพระคาถา จะต้องตั้งนะโมสามจบก่อน คาถาและวิชาอาคมในความหมายของคนปัจจุบัน ยังมีในอีกหลายประการ ในแรกตรงกับความหมายของพระเวท ใช้อ้อนวอน เซ่นสรวง บูชา และขอพรอำนาจ แม้แต่การเชื่อว่าเป็นรหัสที่ได้รับจากเทพเจ้า เป็นพิษอักขระ มีความหมายในตัวเอง ต้องท่องบทให้ถูกต้องทุกคำ ห้ามแก้ไข ในการเรียนควรเรียนจากปากเพื่อรักษาสำเนียงโบราณไว้ ซึ่งทำให้คาถาเพี้ยนอยู่ทุกวันนี้ ในที่สองเป็นสิ่งลึกลับ มีอำนาจและมีตัวตน ใช้ได้เหมือนเครื่องมือสำเร็จรูป คาถาเมตตา คาถามหาเสน่ห์ บริกรรมภาวนาแล้ว เมตตา คาถาทรหด บริกรรมภาวนาแล้ว อยู่คง คาถาทั้งปวง มีอาถรรพ์ เรียนแล้วไม่เจริญ มีพลังสร้างโทษแก่ผู้ใช้ได้ สามารถสูบตัวตนของอาคมได้ คล้ายกับตำนานอสูร สูบพระเวทของพระพรหมตอนหลับ แผงฤทธิ์วุ่นวายจนพระนารายณ์ต้องอวตารไปปราบ เกิดเป็นคำว่าอาคมเข้าตัว เป็นที่เกรงกลัวกันมากสำหรับคนเรียนคาถายุคใหม่ สับสนกับคำว่าถ้าเข้าตัวแล้วจะทำให้อายุสั้น บ้าใบ้ วิกลจริต ตาบอดชิบหาย ตายโหง คล้ายกับผิดครู ซึ่งโบราณนั้นต้องการให้อาคมเข้าตัวอย่างที่สุด ก่อนทำการใดๆ ท่านต้องเรียกอาคม เรียกอักขระเข้าตัวก่อน เรียนวิชาต้องเรียนจนกว่าอาคมเข้าหนังเนื้อ และกระดูก ไม่มีใครเลยที่กลัวอาคมเข้าตัว แต่กลัวผิดครู ถ้าใช้คาถาแล้ว ชิบหายตายโหงทันตา แสดงว่าผู้เรียนนั้นใช้คาถาไปในทางที่เลวอย่างแน่นอน เพราะกรรมไม่ใช่เพราะตัวอาคม การเรียกอาคมเข้าตัวนี้สนับสนุนว่าอาคมหมายถึงวิชาความรู้ แต่การสูบอาคมหรือคัดทิ้ง แท้จริงเป็นการสูบปราณ หรือลดพลังปราณคุ้มครองตัวของฝ่ายตรงข้าม การจะทำได้ต้องมีปราณที่แข็งแกร่ง ทัดเทียมกัน เป็นอย่างน้อย การให้โทษต่อสุขภาพร่างกายของปราณ อย่างเรียกว่าอาคมเข้าตัวนั้น เกิดจากการที่ปราณแตกกระจาย หรือถูกกระแทกโดยปราณของผู้อื่นอย่างรุนแรง การกระทำย่ำยี การคัดของก็ใช้หลักการเดียวกันนี้ แรกเริ่มของการเรียนไสยศาสตร์ทั่วไป จะได้รับคาถาไหว้ครู บทไม่ยาวนัก เพื่อฝึกความจำ จากนั้นจะได้รับคาถายาวขึ้น จนกระทั่งถึงองค์การและแม่บทคัมภีร์ต่างๆ เมื่อเข้าใจเรื่องการใช้พูด ปราณ และจิตอย่างคล่องแคล่วแล้ว คาถาไม่ใช่สิ่งจำเป็น แต่อาจจะมีความเคยชินว่าในการใช้พลังจิตต้องมีคาถา บูรพาจารย์มักยกคาถาสั้นๆมาใช้ ดั่งคำว่าสูงสุด คืนสู่สามัญ จากกระบวนท่าเป็นไร้กระบวนท่า คาถาที่ได้รับตอนแรกเรียน เช่น พุทโธ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ จึงเป็นคาถาที่บูรพาจารย์นำกลับมาใช้ แสดงฤทธิ์จนเลื่องลือถึงทุกวันนี้ เคยพบหลายท่านที่คล่องแคล่วในการวางอารมณ์และถ่ายปราณ ไม่ได้ใช้คาถาใดในการแสดงวิชาเลย เมื่อเข้าใจว่าการใช้คาถาเป็นองค์ภาวนาเพื่อสร้างกระแสจิต ให้ตนสร้างความเชื่อมั่น และโน้มน้าวตามวัตถุประสงค์ เราจะพบเห็นการแปลงคาถา เช่น สวาหะ แปลงเป็นสวาหาย สวาหับ สวาโหม การนำคำพ้องเสียงมาใช้โดยไม่สนใจความหมาย เช่น อุทธังอัตโท แปลว่า เบื้องล่างเบื้องบน นำมาใช้ในวิชามหาอุด เป็นต้น ดังนั้น หลักใหญ่ของการใช้คาถา คือความสม่ำเสมอของอารมณ์ในขณะนั้น ไม่ใช่ความนิ่งไร้อารมณ์ ความเชื่อมั่นไร้ความลังเลสงสัยในกระแสทั้งสาม และอำนาจของกระแสจิตในตน คาถาทั้งปวงจะขลังหรือไม่ ขึ้นอยู่กับอุปทานข้อนี้ หนึ่ง อำนาจสัจจะ สอง อำนาจคุณพระ และ สาม อำนาจเคราะห์กรรม การใช้คาถาทั้งปวง เมื่อเข้าถึงคุณพระได้ ย่อมเกิดอานุภาพ ความยาวและความยากของภาษาที่ใช้ มีผลต่อการเข้าถึงคุณพระพอสมควร ดังนั้นควรเลือกบทที่ชอบจิตเกาะได้ดี อารมณ์สม่ำเสมอ หรือเกิดปิติ สาธุ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ